โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 33 สำหรับการ รีวิวบ้านนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องของครัวชุดครัว ชุดครัว นะครับ สองฝั่งเลยสองฝั่งเนี่ยชุดครัวนะครับ นะ ก็ในส่วนของชุดครัวเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิด ตอนแรกเราก็จะสั่งตัวบิ้วอินนะสั่งทำบิ้วอินแต่ว่า เมื่อคำนวณราคามาแล้วมัน แสนกว่า <laughs> แสนกว่านะก็ไม่น่าจะไหวก็เลย ไปได้ชุดครัวที่โฮมโปรนะครับ ชุดครัวชื่อว่านี่เลยนะ KITCHOZ นะครับ KITCHOZ ก็พอดูแล้วในเรื่องของตัว ราคาแล้วก็น่าจะพอได้นะครับสำหรับชุดครัว นะครับ อันนี้ก็คือชุดครัว KITCHOZ สองฝั่งเลย นะสองฝั่งเลยนะครับ มีทั้งข้างบนข้างล่าง นะครับ โอเคครับสำหรับชุดครัวนะครับของ KITCHOZ นะครับ เราซื้อมา ชุดละ 32,600 บาทนะครับ ชุดด้านล่างนี้นะครับ ก็ ประมาณยาวประมาณ 2 เมตรนะครับ แล้วก็จะมี ด้านบนนะครับ เฉพาะตัวตู้ นะครับ มีทั้งหมด 4 ช่องนะครับ 1 2 3 ส่วนชั้นที่ 4เรามาใส่ด้านนี้ นะ เรามาใส่ด้านนี้ นะครับ เพราะว่าด้านนี้จะใส่ไม่พอและติดตั้งไม่พอ นะครับ ก็ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็ซื้อมา เหมือนกันครับเป็นชุดเดียวกัน นะครับ แต่จะแตกต่างกันที่ด้านนี้เราจะวางซิงค์นะครับซิงค์ นะครับ ในชุดนี้ก็จะมีที่คว่ำจานนะครับ ที่คว่ำจาน นะ สองชุดแหละ แต่ว่าเราติดตั้งทั้งสองฝั่งไม่ได้ ไหนลองเปิดให้ดูหน่อยสิเป็นไง โอเคนี่ครับก็จะมีชั้น จะเป็นลักษณะของ soft close นะครับ นะ โอเค นี่ครับ อีกส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับ ราคาของชุดครัวนะครับ ไม่รวมกับตัวเตาแก๊สนะครับ ส่วนเตาแก๊สเนี่ยเราก็จะ ซื้อมาต่างหากนะครับ รวมถึงตัว ดูดอากาศนะครับ ท่อแล้วก็หน้ากากกันแมลงนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับ ชุดนี้จะอยู่ในราคา 15,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวราคาจริงๆ จะ ขึ้นให้ดูนะครับ ก็เป็นของ MEX นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีชุดวาล์วนะครับที่อยู่ด้านใน นะครับ ส่วนถังแก๊สนะครับ จะใส่ถังแก๊สได้นะครับ เป็นถังแก๊ส7กิโลนะครับ ถ้าถังใหญ่กว่านี้ใส่ไม่ได้นะครับ ก็ ใครที่ซื้อมาก็ ต้องดูนิดหนึ่งนะครับ ก็คือมัน ไม่สามารถที่จะเอาถังแก๊สใส่ไปได้นะครับ ในส่วนของชุดครัว นะครับ โอเคครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นซิงค์ นะครับ ซิงค์ล้างจานนะครับ ก็ จะเป็น1หลุมนะครับ ราคา 2,690 บาท นะครับ นี่ก็1หลุมก็เพียงพอนะครับ โอเคครับสำหรับชุดครัวนะครับที่เราซื้อมาก็สรุปง่ายๆก็คือนะครับ เราก็ซื้อของ kitchoz มานะครับ แล้วก็ซื้อมาทั้งสองฝั่งเลย แต่ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ว่ามองว่ามันก็ยังคงความสวยอยู่ นะครับ แต่ว่าสำคัญก็คือว่าเราต้องเสียค่าติดตั้งนะครับสำหรับการที่เราไปซื้อจากโฮมโปรนะครับ ก็จะเสียค่าติดตั้งชุดละ 3,000 บาทนะครับ 2 ชุดก็ 6,000 บาทนะครับ สำหรับชุดซิงค์นะครับ เราก็ต้องเสียค่าติดตั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือชุดซิงค์ค่าติดตั้งอยู่ที่ 800 บาทนะครับ แล้วก็ชุดติดตั้งเตาแก๊สนะครับ อันนี้ก็ต้องเสียนะครับ ก็ เสียในราคา 1,400 บาทนะครับ ก็ในเมื่อเราติดตั้งเองไม่เป็นนะครับ ก็ต้อง ยอมรับในเรื่องของการที่ต้องให้เขาติดตั้งนะครับ เพราะเนื่องจากว่าน่าจะมืออาชีพมากกว่าเรานะครับ เพราะนั้นใครที่สนใจผมก็ว่าราคาโดยรวมแล้วทั้งหมดถ้าเรา ดูนะครับก็คือชุดครัวนะครับ2ฝั่งนะครับ ยาวฝั่งละ2เมตร นะ แล้วก็ ในราคา 32,600 บาทนะครับ รวมกับตัวซิงค์รวมกับ ที่เตาแก๊สนะครับ รวมดูดอากาศก็ ราคาก็น่าอยู่ประมาณ 90,000 บาทนะครับ เดี๋ยวโดยรวมแล้วของครัวเนี่ยก็เดี๋ยวผมรวมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่หน้าจอเลยนะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของครัวนะครับ ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ จะเป็นเรื่องของอะไรก็ติดตาม ชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ช่อง paichillchill นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ